เรียนประธานผู้จัดงาน คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กับผมรู้สึกดีใจ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มากล่าวคำอวยพร ให้แก่คู่รัก คู่บ่าวสาวที่รักและเอื้ออาทรกันมาโดยตลอดที่สุดคู่หนึ่งในชุมชนแห่งนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คู่รักบ่าวสาวมีให้กันมาโดยตลอด ได้โปรดดลบันดาล ให้คู่รักบ่าวสาว มีประสบแต่ความสำเร็จในการครองรักครองเรือน สามารถสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น และมีหน้าที่การงานให้ก้าวหน้า ร่ำรวยไม่เลิกรา และมีลูกหลานที่แข็งแรง เก่งดีมีความสุข และเป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยพลังความรัก มีพลังความรักที่อบอุ่นประทับใจซึ่งกันและกัน ตลอดกาล สวัสดีครับ